ไม่ทักทายกับทุกท่านก็ไม่รู้ว่าจะ ทำยังไงเนาะครับผมก็เคยทักทายกันเนาะครับผม ก็อดที่จะทักทายไม่ได้เนาะครับผม โอ้ลมมาที่เย็นเย็นครับผม ก็ตามที่ผมสังเกตดูก็ แปลกๆอยู่เนาะครับผมเห็นไหมครับผมถ้าผมพูดทีไรก็ ลมบนก็ยุบ หายเลยเนาะครับผม ถ้าเงียบๆก็ลมบนก็จะขึ้นเรื่อยๆครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีคุณฟิล์มครับผมขอกินผักบุ้งน้ำแน่ <laughs> ไม่ใช่ผักบุ้งนะครับผมก็เป็นมะม่วงครับผม คุณฟิล์มครับผมเป็นมะม่วงกับต้นเจ็ดมังกรนะครับผมที่เอามาให้ ทุกท่านดูนะครับผม ก็ผมเห็นต้นมันสวยๆนะครับผมก็เลยเอามาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับผม ก็ทานมะม่วงได้นะครับผม มันเป็นมะม่วง แก้มแดงครับผมหอมหวานอร่อยนะครับผม ก็ทานกันได้นะครับผมมาทานด้วยกันนะครับทุกท่านครับผม ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณคุณฟิล์มมากนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีพ่อน้องบอลครับ Channel ครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณ พ่อน้องบอล Channel มากนะครับผมที่เข้ามาให้กำลังใจ น้องบ่าวนะครับผมน้องบ่าวก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับผมพ่อน้องบอลครับผม เบายุทธก็ให้ติ๊กเกอร์ทักทายมาเบายุทธให้ลูกแก้วลูกแก้วเบายุทธก็บอกว่าแอบแอบอยู่ครับผมเบายุทธก็ให้ติ๊กเกอร์เบายุทธก็ให้